ความถี่ของการเด้าก็ให้ปกติแล้วครับเพราะว่ามันเหนือการควบคุมจริงๆครับมันเป็นเรื่องของติวแล้วครับผมนะครับก็ยินดีกับ น้องๆทุกคนที่ผ่านความรู้สึกที่ อาจจะไม่ค่อยสบายใจกันหลังจากนี้ก็จะทำงานร่วมกัน
ในรอบ8 ปีค่ะกับพี่อาร์มนี่หมายถึงว่าไม่ได้เจอกันหรือว่าไม่ได้ร่วมงานกันค่ะ
เจอกันอยู่บ้างในวันเกิดของบุคคลสำคัญในวงการก็เจอกันน้องก็มาสวัสดีลูกก็มาสวัสดีเหมือนเดิมแต่ในบางสื่อเวลาออกไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ คำพูดที่อาจจะสื่อสารอาจจะรุนแรงกันไปที่จริงข้างหลังก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้นแต่ก็ยินดีครับวันนี้ก็ได้คุยกับทั้งอาร์มแล้วก็ทั้งแม่แต๋วด้วยก็เป็นเพื่อนกันด้วยอายุเท่ากัน54กับแม่แต๋วไม่มีอะไร
เรียกว่ากลับมาคุยกันนานหรือยังคะอาจารย์
ก็ที่จริงเราหลังไมค์ก็คุยกันกับแม่เปิดวิดีโอคอลคุยกับ แม่แดงแล้วก็แม่แต๋วว่าจะนั่งกินข้าวกันเมื่อสักปีที่แล้วรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าหลังจากเมื่อเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรบ้างเล็กน้อย แต่การสื่อสารครับไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้
แต่ไม่ได้คุยกับน้องแบบเป็นการส่วนตัวแบบจริงๆจังๆใช่ไหมครับ
ก็เพิ่งมาครั้งนี้แหละครับผมเพราะว่าทางบอสณวัฒน์ก็ เปิดโอกาสแล้วก็เชื่อมไปทาง เฮียหน่อยซึ่งเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการทั้งสองท่านแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะว่าในชั่วโมงนี้ก็คือต่างคนต่างมีร่องของความสำเร็จแต่ละคนแต่ละคนก็มีตัวตนของตัวเองก็มาร่วมงานกันดีกว่าทำงาน
ถือว่าวันนี้ปลดล็อกไหมครับสำหรับทั้งคู่เลยเพราะว่ามันมี
สร้างผลงาน
นานๆทีจะได้เห็นกลับมาเขาเรียกว่า 8 ปี
ก็ใช่ ใช่ครับก็มันก็เป็นเรื่องของความผูกพันตั้งแต่ก่อน ก็คิดถึง ความสำเร็จในวันนี้แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาก็ให้มันจบๆไปก็ไม่ได้มีอะไรค้างคาใจกันตามก็คุยดีเมื่อกี้
ครับ
แม่ก็
หลังจากนี้มันต้องได้ร่วมงานกันบ่อยขึ้นนะครับจะมีโอกาสคุยกันแบบได้แบบคุยกันไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเหมือนเดิมปกติครับ
ยินดีเลย นัดกันแล้วนัดกันว่าหลังจากนี้ก็น่าจะได้กินข้าวกันบ่อยเพราะว่าในโซนบ้านเราก็อยู่รังสิตกับลำลูกกาก็อยู่ห่างกันไม่ถึง5 โล 10 โลประมาณนี้
เห็นว่าเข้าไปทักน้องคำแรกบิ๊กแอนอะไรเนี่ย
อ๋อครับ
ไปทักน้องอาร์ม
ก็ทักทายกันให้กำลังใจกันน้องเหมือนเดิมที่จริงไม่มีอะไรครับตบหัวได้เลยบอกสอนอะไรเหมือนเดิมมันไม่ได้เจอกันเฉยๆครับบางทีก็การสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนตามอารมณ์การพาดหัวข้อข่าวอะไรที่มันรุนแรงก็ทำใจเพราะตอนนี้ก็ยึดหลักธรรมะไปแล้วไม่มีอะไรเพราะว่าทำงานแล้วสนุกมากกว่า
ตอนนี้ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วครับยินดีครับ
ในเรื่องของก่อนหน้านี้ปัญหาที่มันคาราคาซังกันอยู่ ในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนมาร่วมงานกันอย่าง
จริงจัง
ก็ถ้าออกสื่อขนาดนี้แล้วนะครับผมก็คิดว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วกับชีวิตของนักร้องหรือว่ามนุษย์มนาคนไหนผมเข้าทางธรรมะแล้วนะครับอะไรที่ปล่อยวางได้อะไรที่อภัยให้กันได้นะครับใครอยากได้ดี ตามที่อาจารย์บอกสอนดึงกันมาผลักดันกันมา ให้เกียรติกันอวยกันชื่นชมกันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าขี้เกียจไปกระแนะกระแหนแซะใครละมันเลยจุดที่ผมต้องมาเครียดกับดราม่าบรรดาดราม่าต่างๆผมนอนตามเวลากินตามเวลาพักผ่อน
อย่าง
ท่องเที่ยวทำบุญ
นี้น้องร้องเพลงที่น้องแต่งได้แบบอิสระเสรี
น้องร้องเพลง มาเนี่ยไม่เคยได้ไปเอาค่าลิขสิทธิ์ใดๆเลยแม้แต่ทุกรายการในทีวีไม่เคยนะครับแต่ว่าบางครั้งที่สื่อไปเนี่ยเหมือนกับว่าทางค่ายไปเก็บลิขสิทธิ์ซึ่งทางค่ายไม่เคยเก็บลิขสิทธิ์กับน้องอาร์มเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับก็เป็นการให้เกียรติตั้งแต่เมื่อ 8-9 ปีที่เราคุยกันที่รายการ จบที่รายการโหนกระแสก็ไม่เคย ไปเรียกเก็บลิขสิทธิ์ใดๆเลยนะครับทางมิตรแกนขอลิขสิทธิ์ไปรายการทีวีทุกรายการทุกช่องขอลิขสิทธิ์ผมมาผมก็ไม่เคยเอาค่าลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนั่นก็คือในความสัตย์จริงแต่บางทีเขานึกว่าร้องเพลงตัวเองแต่งขึ้นมาแท้ๆทำไมร้องไม่ได้อันนี้คือ มันเป็นการสื่อสารที่ผมก็คือเป็นแพะรับบาปทางสังคมผมก็บาดเจ็บมาตลอด8 ปีแต่ผมไม่อยากพูดผมก็แค่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เรียกว่าตั้งแต่8 ปีที่ผ่านมาถือว่ามันเป็นการเข้าใจผิดหรือข่าวมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดใช่ไหมครับไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกัน
ก็ ใช่ก็คือบางที คือพูดไม่จบไงพูดจริงแต่ไม่ได้พูดหมดในข้อหาในข้อมูลที่ให้ไปก็อาจจะคิดว่าผมนี่คือเป็นนายห้างที่เป็น นายทุนซึ่งต้องเอาเปรียบ นักร้องในสังกัดผมบอกว่าผมไม่ใช่นายทุนนะผมเป็นผู้ลงทุนผมก็เป็นครูเพลงที่ใฝ่ดีที่รักลูกน้องในองค์กรทุกคนแค่นั้นเองไม่ได้หวังจะเอาเปรียบอะไรกับใครเพราะว่าเราก็มาจากดินในกันทุกคน ไม่ได้หวังว่าจะไปทำนาบนหลังคนกับใครสักอย่างแต่ว่าบางทีในกระแสโซเชียลที่มันร้อนรุ่ม อาจจะมีดราม่าอาจจะมี FC ฝั่งโน้นฝั่งนี้แล้วก็เป็นการขยายผลสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ สวดมนต์ท่องชินบัญชรแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็จบที่เราเบาที่สุดผมก็รอวันนี้มา8 ปีเพื่อให้สวรรค์เปิดทางให้ผมผมก็รับได้
ในห้างโล่งใจขึ้นไหมครับเพราะว่า8 ปีได้ปลดล็อกด้วยแล้วก็ได้ออกมาพูดเคลียร์ใจกันด้วย
ก็ ยินดีครับก็ถือว่าเป็นครั้งที่ผมก็จะนอนตายตาหลับแล้วแหละครับคือผมทำดีที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็ปลดล็อกทุกอย่างความขุ่นข้องหมองใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไร พี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวที่เสนอข่าวไปบางทีผมก็น้อยใจบางทีก็เสนอไม่หมดบางทีก็ให้ผมพูดซะ ออกซะเต็มหมัดเลยบางทีก็เอาไปคิดเอาไปออกนิดเดียวอะไรสิบางทีก็อารมณ์พาไปก็ น้อมรับหมดนะฮะหลังจากนี้ก็ไม่ได้โทษใครละถือว่าเราปากไวมากไปต่อไปก็จะไม่ปากไวอะไรจากนี้ต่อไปก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับน้องๆนุ่งๆที่ดูแลผมมาตลอดนะครับผมก็จะเป็นพระเอกแล้วนะต่อจากนี้ให้ผมเป็นพระเอกบ้างอย่าให้ผมเป็นโจรมากนะครับ
ของสาวกลับมาสู่อ้อมอกแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างในฐานะอาจารย์ในฐานะพ่อ
ก็ดีใจครับในวันที่เราลำบากมาด้วยกันนะครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บ้านเช่าหลังละ 5,500 ทุกคนมีบ้านหลังละ10 กว่าล้านดีใจหมดนะครับก็ที่ พูดไปไม่ได้ลำเลิกบุญคุณอะไรครับแค่มันชื่นชมว่าในการก้าวย่างในวันนั้นเนี่ยเราลำบากกันมาจนมาถึงความสำเร็จวันนี้เนี่ยดีใจด้วยแต่เราก็คือเส้นทางหนึ่งที่เราพากันหอบหิ้วกันมา ถึงจะได้สำเร็จมาวันนี้เราก็แค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองบางทีก็จะมองว่าเราไปลำเลิกบุญคุณด้วยเงิน 2,000 อยู่ในป่ายางคือเรา ด้วยความที่เราเป็นครูเราก็เปรียบเปยอุปมาอุปไมยบ้างแต่ว่าในบุคลิกบทของผมใน character ของผมเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนคนจริงจังและเป็นคนเหมือนดุดันความน่ารักก็เลยหายไปซึ่งต่อไปนี้ผมก็ คงจะไม่สัมภาษณ์ด้วยบุคลิกที่ท่าทางด้วยความเกรี้ยวกราด
อ่า
ด้วยบุคลิกที่ผมเป็นคนที่เรียนจบนิติศาสตร์มาเป็นนักต่อสู้ทางการเมืองเป็นนักกฎหมายอะไรมาเนี่ยบางที การต่อสู้ทางเชิงกฎหมายเนี่ยมันต้องเข้มข้นแต่พอมาถึงวงการบันเทิงวงการมายาแล้วเราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนบริบทเรายังไม่ทัน หลังจากนี้ผมก็จะต้องเบเบ้บูบู ก็ทำไปคือผมเข้าใจบริบทของวงการมายาวงการบันเทิงแล้วผมต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็ปรงให้ได้ ไม่
แกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับในห้างจะมีการแต่งเพลงให้สามสาวมีในกาแฟอะไรด้วยอย่างเงี้ย
นะ ก็ตั้งใจอยากจะทำ fest นะครับงาน fest ที่เป็นอินดี้จริงๆมีลำไยมีเนสมีอาร์มนะครับสามคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนอนห้องเดียวกันซุกหัวนอนอยู่ห้องเดียวกัน ก็ถือว่าถ้าเป็นไปได้แต่ก่อนเนี่ยผมคิดคนเดียวไม่ได้นะครับแต่หลังจากนี้บอสณวัฒน์แล้วก็ เฮียหน่อยเป็นคนคิดโปรเจกต์นี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะจอยกันได้แล้วทำเล็กไม่ได้แล้วทีเนี้ยเพราะว่าแบรนด์ของ มิสแกรนด์แล้วก็ไหทองคำแล้วก็หมอลำไอดอลเนี่ยน่าจะทำอะไรให้มันเป็นเขาเรียกว่าโลกไม่จำถ้าเราธรรมดาก็อยากจะทำอะไรใหญ่ๆซึ่งวันนี้เราเลยลดละ ความรู้สึกอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่มันค้างคาในใจกันไปเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ของวงการเพลงเราอยากจะมาจับมือกันมากกว่า
เรียกว่าจะได้เห็นสามสาวมาในเซตนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
มีแน่นอนครับผมจะคุยกับน้องเนทกาแฟแล้วก็อาร์มแล้วก็ลำไยน่าจะเกิดขึ้นนอกจาก เฟส ตรงนี้ด้วยอาจจะมีโปรเจกต์อื่นที่อาจจะตั้งขึ้นมาอีกของทีมงานของเรา3ท่านใช่ครับ
เป็นโปรเจกต์เรียกว่า girl group ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเกิร์ลกรุ๊ปอินดี้ ครับผมอินดี้เกิร์ลกรุ๊ปยุคบุกเบิกครับเมื่อสัก9 ปีที่แล้วเขาก็ ต่อสู้มาด้วยกันแต่งเพลงด้วยกัน แชร์โซเชียลด้วยกันครับเป็นยุคแรกที่ไลฟ์สดเป็น พี่มือถือมีแอปให้ไลฟ์สดเขาก็3คนนี่แหละเป็นเน็ตไอดอลยุคแรกครับก็ถือว่าพอเราสำเร็จกันแล้วก็ต่างคนต่างทำงานดีกว่าจะได้สนุกกัน
ทางท้ายคำฝากหน่อยค่ะว่าคนที่เชียร์เราว่าอยากเห็นสองคนมาเจอกันสุดท้ายแล้วภาพนี้มันออกไปแล้วมีอะไรอยากจะพูดถึงคนที่เป็นกำลังใจให้เรา
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็น คอมเมนต์ ที่ให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์ที่ไปในแนวทางที่ทำให้เราบาดหมางกันแต่ก็ขอให้จบ ในวันนี้นะครับเราก็ตั้งใจที่จะมาร่วมงานกันแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็เฝ้ามองอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้ในวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านนะครับที่ ดูแลเรามา ดีโดยตลอดนะครับแล้วก็ติดตามไม่ว่าผมจะโดน aftershock บ้างดราม่าบ้างซึ่งมันเป็นวิธีการวิถีของคนดังถ้าไม่ดังหรือไม่มีดราม่ามันก็จะไม่เกิด กระแสขึ้นมาฉะนั้นผมก็ต้องบริหารดราม่าเป็นดราม่า marketing ให้ได้มากที่สุด
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะในห้างกับภาพนิ่งครับ